สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ โปรโมทนะครับ การออดิชั่นนักดนตรีนะครับ ที่จะมาเดินสายนะครับ ร่วมกับวงใหม่นะครับ เป็นวงที่ 2 ของทางหมอลำสาวนะครับ ชื่อวงว่า DSP Band นะครับ ซึ่งหมอลำสาวโพสต์ไว้แบบนี้ครับ มาลุ้นกันนักร้องสาวประจำวง วาไรตี้นะครับ DSP Band คนนี้เสียงดีมากนะครับ แล้วก็โพสต์ที่ 2 บอกว่า เริ่มออดิชั่นวงแรกนะครับ DSP Band มาลุ้นกันค่ะนะครับ แต่ทั้งสองโพสต์นะครับ หมอลำสาวใช้คำนะครับ ผิดหรือว่า สะกดผิดนะครับ ก็คือคำว่าแบรนด์นะครับ ใช้คำว่า BARND แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งใช้คำว่า BARND ซึ่งเพจดังเพจอีเซียมเห็นแล้วถึงกับทนไม่ได้อดไม่ได้นะครับ ออกมาโพสต์สอนถึงการใช้คำภาษาอังกฤษทันที เรียกได้ว่าหมอลำสาวนี่หน้าแตกเลยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีเซียมภาค 4 นะครับอีเซียมโพสต์ไว้แบบนี้ครับ พอพอเอ้ยคำว่า SP Band ต้องสะกดแบบนี้ก็คือเป็น BAND นะครับ ไม่มีตัว R นะครับ แบรนด์ที่เป็นวงดนตรีนะครับ ไม่มีตัว R นะครับ แต่คำว่า B A ขอครับ BRAND มันคือแบรนด์สินค้าใช้กับสินค้าทั่วไป ไม่เหมาะกับการมาใช้กับวงดนตรีนะครับ แล้วอีเซียมยังบอกอีกนะครับว่าคำว่า BARND อันนี้กูไม่เคยเรียนมากูไม่รู้นะครับคำนี้ก็ประมาณว่าหมอลำสาวนะครับ ก่อนจะโพสต์ก่อนจะโชว์ skill ภาษาอังกฤษก็น่าจะตรวจสอบให้มันดีๆหน่อยนะครับอีเซียมถึงกับบอกว่า ทีมหลังบ้านหรือว่าคนใกล้ตัวนาง ไม่มีคนช่วยตรวจสอบหรือว่าบอกนางหน่อยเหรือนะครับ ความหมายมันคนละอย่างกันเลยนะ ประมาณนี้นะครับอีเซียมถึงขั้นออกมาโพสต์สอนโพสต์เตือนเลยนะครับ ในการโชว์ skill ภาษาอังกฤษประมาณนี้นะครับ หมอลำสาวเรียกได้ว่าหน้าแตกทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลยมี FC นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ FC ท่านแรกนะครับ ท่านนี้บอกว่า นะครับ ฉันหัวเราะตั้งแต่ร้องซอมบี้แล้วนะครับ นางก็ว่าสำเนียงนางได้ภาษานางดีนะครับซอมบี้นะครับเพลงนี้ยังติดอยู่ในหูนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า อยากจะเอาชนะอย่างเดียว แต่ไม่เช็คสมองตัวเองเลยฮ่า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 นะครับ แล้วก็ FC ท่านต่อมา FC บอกว่า นางเอกรีแพร์ระดับประเทศ เคยเรียนหนังสือไหม ถามจริงนะครับ แต่ละท่านก็เข้ามาคอมเมนต์แซวนั่นแหละครับนะครับผม วันนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ หมอลำสาวหน้าแตกทันทีเลยนะครับ หลังจากมีการออกมาโพสต์โปรโมทนะครับการออดิชั่นนักดนตรี แต่ว่าเป็นการโปรโมทแล้วก็บอกชื่อวงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าก็ใช้คำผิดความหมายมันก็เลยผิดเพี้ยนไปประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ